I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่สื่อชื่อดังคอนเฟิร์มลิเวอร์พูลขึ้นเต็งหนึ่งคว้าตัวมิดฟิลด์ของไบรตันนั่นก็คืออิฟบิซูมา แฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมเฮกันอีกครั้งนะครับหลังมีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวอิฟบิซูมากองกลางจากสโมสรไบรตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ก่อนหน้านี้ครับสื่อดังอย่างเดลิเมลก็ระบุว่าหงส์แดงซึ่งให้ความสนใจในห้องเครื่องของทีมเจ้านกนางนวลไบรตันแต่ก็ต้องเจอกับคู่แข่งคนสำคัญอย่างอาร์เซนอลที่เล็งนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ อย่างไรก็ตามนะครับเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังนะครับที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งและมีความแม่นยำในการซื้อขายตลาดนักเตะระบุว่าตอนนี้กลายเป็นลิเวอร์พูลเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสที่จะได้ตัวอิฟบิซูมาไปร่วมทีมเนื่องจากเดกันเนอร์ได้หันความสนใจไปยังผู้เล่นรายอื่นในตลาดแล้วเนื่องจากไม่สู้ในราคาค่าตัวของอิฟบิซูมา โดยท่านนั้นเจอร์เก้นคล็อปกำลังอยู่ในช่วงมองหากองกลางคนใหม่นะครับที่จะเข้ามาเสียบแทนที่ตำแหน่งของจอร์จิโอ วานเดดุมที่ตอนนี้นะครับกำลังเตรียมที่จะย้ายซบบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ศึกลาลีกาสเปนในเร็ววันนี้ซึ่งพวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับกองกลางในวัย ยี่สิบสี่ ปีของไบรตันเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าเกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตันก็ออกมายอมรับแล้วว่าพวกเขาไม่สามารถรั้งตัวผู้เล่นรายนี้เอาไว้กับทีมได้ต่อไปแต่ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรและตัวของนักเตะในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ซึ่งคาดการณ์กันว่าเจ้าตัวจะมีค่าตัวราวๆ สี่สิบ ล้านปอนด์และล่าสุดอิฟบิซูมาได้แจ้งไปทางด้านท่านประธานสโมสรของไบรตันแล้วว่าตัวของเขาอยากที่จะย้ายออกจากทีมเพื่อไปหาประสบการณ์ใหม่ ซึ่งตอนนี้นะฮะลิเวอร์พูลของพวกเราก็ขึ้นเป็นที่หนึ่งที่จะได้ตัวอิฟบิซูมาตอนนี้ก็รอฟังจากฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันอีกทีหนึ่งแต่รายงานล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นที่หนึ่งที่จะคว้าตัวอิฟบิซูมามาร่วมทีมนะครับโอ้ รอลุ้นนะฮะสำหรับดีลนี้กองกลางแทนวาเนดุม เฟเนบาเช่ล็อกเป้าล่าตัวแข้งลิเวอร์พูลเสริมความแข็งแกร่งตลาดเปิดเสมอนี้ เชอร์ดันชากิรีดาวเตะมาขามข้อเดียวของลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังกลายเป็นผู้เล่นเนื้อหอมเลยนะครับหลังจากที่ทุกตัวประกาศพร้อมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยล่าสุดเป็นเฟเนบาเช่ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกตุรกีก็มีความสนใจที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมเช่นเดียวกันจากการรายงานของลิเวอร์พูลเอโคสตาร์ดังในวัย ยี่สิบเก้า ปีเตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์หลังจากที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามจากเจอร์เก้นคล็อปมากนักในซีซั่นนี้ โดยเขามีข่าวกับหลายสโมสรทั้งในศึกกัลโชเซียอิตาลีและบุนเดสลีกาเยอรมัน ซึ่งล่าสุดมีรายงานมาว่าเฟเนร์บาเช่กลายเป็นอีกทีมที่พร้อมโดดเข้าร่วมวงกับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในการไล่ล่าตัวชาดันชากิรีปีกมะขามคนเดียวไปเสริมทัพ โดยพวกเขาได้มีการติดต่อกับทางเอเย่นต์ของนักเตะเกี่ยวกับความเป็นไปได้แล้วในการย้ายทีมหลังเปิดตลาดซัมเมอร์นี้ ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลครับต้นสังกัดของนักเตะก็ต้องการให้โอกาสนักเตะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน โดยพวกเขาอาจจะยอมปล่อยตัวออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัว หากไม่ได้ค่าตัวในราคาตามที่ต้องการ โดยชาดันชากิรีลงเล่นไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง เกมในทุกรายการให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปในซีซั่นนี้นะครับ โดยเขายังเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โมเรโนฝากถึงแฟนลิเวอร์พูลหลังบียาร์เรอัลล้มแมนยูชิวแชมป์ยูโรปาลีก อัลเบโตโมเรโนนะฮะอดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลส่งข้อความไปถึงสาวกหงส์แดงหลังช่วยต้นสังกัดบียาร์เรอัลเอาชนะแมนเชสเตอร์คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จ ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนัดชิงชนะเลิศต้องไปตัดสินการดวลลูกจุดโทษใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีที่เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและเป็นดาบิดดิเคอาที่ยิงพลาดส่งผลให้บียาร์เรอัลเรือดำน้ำสีเหลืองคว้าชัยชนะเหนือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์พร้อมกับคว้าแชมป์เป็นสมัยแรก ซึ่งเกมนี้นะครับอัลเบโตโมเรโนนะฮะได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังและเป็นหนึ่งในผู้เล่นบียาร์เรอัลที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษก่อนที่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวจะได้ฉลองแชมป์กับทัพเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างสมใจ และในช่วงการฉลองแชมป์นั้นนะครับโมเรโนก็ออกอาการสะใจสุดๆโดยได้โพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมโดยมีช่วงหนึ่งของคลิปที่ฟูลแบ็กที่เคยเล่นให้กับลิเวอร์พูลช่วงฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า และคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ตะโกนว่า Come on you never walk alone เพื่อสื่อถึงเหล่าสาวกเดอะคอปที่เข้ามายินดีกับเขา นอกจากนี้คลิปในห้องแต่งตัวแข้งชาวสเปนิชก็ยังบอกว่าลิเวอร์พูลอยู่ในใจผมเสมอนะฮะโอ้โห ถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียวนะฮะสำหรับแฟนปีศาจแดงนะครับโอ้โห แค่ได้ยินก็เนื้อเต้นแล้วราฟินญาประกาศชัดหลังลิเวอร์พูลแมนยูสนใจ ราฟินญาปีกฟอร์มฮอตของลีดยูไนเต็ดเปิดใจหลังมีข่าวพัวพันกับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยงานนี้เจ้าตัวไม่ปฏิเสธว่าเขาตื่นเต้นที่ทราบว่าทั้งสองสโมสรอยากที่ได้ตัวเขาไปครอบครองแต่มีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เขายังยึดติดกับยุงทองลีดยูไนเต็ด ราฟินญานะครับสตาร์ชาวบราซิเลียนของลีดยูไนเต็ดประกาศให้คำมั่นสัญญากับแฟนบอลยุงทองว่าจะไม่ย้ายไปร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลหรือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์แม้ตนจะมีเพื่อนสนิทเล่นอยู่กับทั้งสองสโมสรก็ตาม โดยปีกตัวเก่งนะครับซึ่งสนิทสนมกับโรเบโตเฟอร์มิโน อาริซงเบเกอร์และฟามิโยที่แอนฟิลด์ขณะเดียวกันก็สนิทสนมกับบรูโน่เฟอร์นันด์สจอมทัพเรดเดวิลเพราะทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งก็ประกาศความตั้งใจแล้วว่าจะขออยู่ร่วมหัวจมท้ายกับยุงทองลีดยูไนเต็ดต่อไป มันเป็นเรื่องที่ยากที่จะนิยามความรู้สึกของผมว่ามันเป็นยังไงนะตอนที่ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจอยากจะเซ็นสัญญากับผม ผมเติบโตมากับการดูทีมเหล่านี้ทางทีวี ผมเคยดูเวนรูนี่ รุดฟานนิสเตลอย คริสเตียโนโรนัลโด แต่ผมก็เคยดูสตีเวนเจอราร์ดและนักเตะอย่างเทอร์รี่ องรี เดโก้ แฟรงค์แลมพาร์ด สำหรับลีดยูไนเต็ดแล้วเป็นทีมที่กล้าเสี่ยงกับผม พวกเขามีความสุขมากๆ รวมทั้งแฟนบอลที่แสดงความรักให้กับผมอย่างเต็มที่ ผมมีสัญญาเหลืออยู่ที่นี่อีก สี่ ปี และผมไม่เคยคิดเรื่องการย้ายทีมออกจากที่นี่ด้วย เหตุผลก็คือผมมีความสุข และผมอยากทำให้แฟนบอลกับหลายๆคนมีความสุขด้วยดาวเตะชาวบราซิเลียนกล่าวทิ้งท้าย ยินดีด้วยครับเพื่อน แบ็คหงแดงยินดีแข้งเบียร์รีอัลคว่ำผีแดง ชิวยูโรปาลีก ภายหลังจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงสนามในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกกับเบียร์รีอัลทีมดังในศึกลาลีกาสเปน ปรากฏว่าตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีกินกันไม่ลงเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้ต้องมาดวลจุดโทษตัดสิน ซึ่งปรากฏว่าต้องสู้ยิงกันถึง สิบเอ็ด คนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะ และเป็นเบียร์รีอัลยิงแม่นกว่า ชนะไป สิบเอ็ดต่อสิบ ได้แชมป์สมัยแรกไปครอบครอง โดยอัลเบโต โมเรโนนะครับแบ็กซ้ายในวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นทีมลิเวอร์พูลและปัจจุบันเป็นนักเตะของทีมเบียร์รีอัลได้ถ่ายคลิปฉลองแชมป์บนอินสตาแกรมพร้อมกับตะโกนดังลั่นว่า Come on you never walk alone you never walk alone you never walk alone ด้วยความสะใจ และเป็นการส่งข้อความไปถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เข้ามาชมและให้กำลังใจเขาขณะเดียวกันนะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายสายบวกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมลิเวอร์พูลและยังเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมกับโมเรโนอีกด้วย ก็ได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจไว้ว่า ยินดีด้วยเพื่อน แล้วก็เป็นรูปอีโมจิรูปปรบมือนะฮะ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ